NBT 11 ทีวีอีสาน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้มีการจับมือกับสถาบันขงจื้อ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ได้มีการดึงครูชาวจีนค่ะ มาสอนภาษาเด็กๆนะคะนำร่อง 12 โรงเรียน ตั้งเป้าว่าทุกโรงเรียนในสังกัด ต้องมีการเรียนการสอนมากกว่า 2 ภาษาด้วยค่ะ ที่หอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา น้อมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา และนายหลินหาวเย่ ผู้อำนวยการสถาบันขงจื้อ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ด้านการศึกษาภาษาจีน ศิลปะ ดนตรี กีฬาและวัฒนธรรม ระหว่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา กับสถาบันขงจื้อ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรม และดำเนินกิจกรรมทางวิชาการที่เกี่ยวกับการศึกษา ด้านภาษาและวัฒนธรรมจีน ตลอดจนการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีน ในฐานะภาษาต่างประเทศ โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาการศึกษา และส่งเสริมความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างไทย โดยมีข้าราชการครู นักเรียนในสังกัดอบจ. ครูอาสาสมัครชาวจีน และผู้แทนสถาบันขงจื้อ มหาวิทยาลัยมหาสารคามร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ
นางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาได้เปิดเผยว่า มีโรงเรียนในสังกัด 58 โรงเรียนค่ะ มีเป้าหมายที่ให้โรงเรียนในสังกัดเนี่ยต้องมีการเรียนการสอนด้านภาษามากกว่า 2 ภาษาค่ะ หลังทำบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ จะมีการจัดส่งครูอาสาสมัครชาวจีน มาปฏิบัติราชการด้านการเรียนการสอนภาษาจีน ที่โรงเรียนในสังกัดเนี่ยนำร่องก่อน 12 โรงเรียนค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมแลกเปลี่ยนความร่วมมือทางวิชาการกับผู้บริหาร
ค่ะ
ครู นักเรียนและบุคลากรค่ะ อีกทั้งเป็นการเปิดโอกาสให้เยาวชนค่ะ ได้มีโอกาสเรียนรู้ด้านภาษามากขึ้นด้วย